เทียบชัดๆ2ปกฉลากสวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปกฉลากแบบธรรมดากับปกกุศลมาฝากคุณผู้ชมนะครับในงวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2566 ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับกดติดตามนะฮะคำว่าติดตามด้านขวามือสีดำๆใช้นิ้วจิ้มลงไปเลยนะฮะ จากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์ไปยังแพลตฟอร์มที่ท่านมีนะฮะ แล้วก็ไปที่รูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่เข้ามารับชมและสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะหนูก็จะหาข้อมูลดีๆนะฮะ ในเรื่องของตัวเลขแล้วก็เสริมข้อมูล ความรู้เข้าไปนะครับ ยิ่งเข้ามาดูนะครับก็ยิ่ง นะครับตามสุภาษิตโบราณท่านว่านะฮะคือ ยิงนะครับหนังสติ๊กนัดเดียวนะฮะได้นก2ตัวนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับในคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำเรื่องราวของปกฉลากแบบธรรมดานะฮะก็คือตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม ที่จะไปเกี่ยวข้องในส่วนของนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับแล้ว ปกการ กุศลนะฮะก็จะไปเกี่ยวข้องทางเรื่องของการแพทย์ไทยนะฮะคุณผู้ชม จังหวัดสระบุรีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ ไม่ห่างจากกรุงเทพมหานครนะฮะไม่มากนักนะฮะคุณผู้ชม และ เป็นทางผ่านที่ไปทางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ต่อมามาดูในเรื่องของการแพทย์ปกกุศลกันบ้างนะฮะ การแพทย์ไทยนะครับก็เป็นที่การ ยอมรับไปทั่วโลกนะครับก็เป็น อันดับต้นๆนะฮะคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ก็ต้องมีการพัฒนาต่อไป เดี๋ยวนะครับ ช่วงแรกนะฮะไปดู ในส่วนของปกธรรมดากันก่อนนะฮะคุณผู้ชม ในส่วนของปกธรรมดานะฮะก็จะไปเกี่ยวข้องกับสะพาน รัตนมัคคาจังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยวหนูนะฮะก็จะทำการวิเคราะห์ในส่วนของภาพนะครับแล้วก็ จะไป ทำนายฝันนะครับในส่วนของภาพว่ามีจุดเด่น ในภาพนี้อะไรบ้างนะฮะก็คือ จุดเด่นๆเลยนะครับก็มีสะพานนะฮะ แล้วก็จะเป็นกับอาคารนะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับสองอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะ แปลนะครับในส่วนของ ทำนายฝันนะครับเดี๋ยวเราไปแปลนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าภาพสั่นนะครับ แล้วก็ไม่ชัดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ขออนุญาตนะครับเขียนลงกระดาษนะฮะเพื่อให้ดูง่ายขึ้นได้ชัดเจนนะครับ ตามที่นะครับหนูบอกไปเบื้องต้นนะครับปกฉลากแบบธรรมดานะฮะ แบบธรรมดานั้นนะครับ จุดเด่นนะครับก็คือ นะครับสะพาน นะครับ เด่นนะครับตัวนี้นะฮะก็จากการทำนายฝันนะฮะ ก็จะมีตัวเลขดังนี้นะครับสะพานก็คือเด่น1 8ต่อมานะฮะก็จะเป็นรอง เด่นรองนะฮะ ก็คือ15แล้วก็04แล้วก็6 5 7นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาคารนะฮะก็คือเด่น ก็จะมี5 7ต่อมาเป็นเด่นรอง เด่นรองนะครับก็จะมีในส่วนของ4 6แล้วก็6 3 7 7แล้วก็จะมีในส่วนของนะครับตัวเลขดังนี้นะฮะที่ตามกันมาเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือ4 9แล้วตัวเลข3ตัวก็คือ740นะฮะ เดี๋ยวนะครับผมพามาวิเคราะห์ในส่วนของอันแรกก่อนสะพานตัวเลขที่น่าจับตาก็คือ18นะฮะ18นะครับสถิติของปีพ.ศ. 2565 แล้วก็ต้นปีที่ผ่านมาคิดเป็นนะฮะร้อยละ 96% นะครับถือว่ามามากๆเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของนะครับ15 ก็น่าจับตานะครับก็ถือว่ามาแรงพอสมควร แล้วมาดูด้านล่างกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมด้านล่างก็คือในส่วนของ อาคารนะครับ อาคารก็คือในส่วนของ57นะฮะ แล้วมาในส่วนของตัวเลข3ตัวที่น่าจับตาก็คือ740นะฮะ เอาละครับมาดูในส่วนของปกการกุศลกันบ้างนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว เราไปรับชมกันนะครับ สำหรับปกการกุศลนะครับ ก็ถือว่าไปเกี่ยวข้องในส่วนของโครงการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ อาคารผู้ป่วยนอกส่วนต่อขยายนะครับสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาด้านการแพทย์อีกทางหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของภาพที่ชัดเจนก็คือตรงนี้นะครับก็จะมีคุณหมอและคุณพยาบาลนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะนำเรื่องราวการแปลทำนายฝัน ของคุณหมอคุณพยาบาลนะครับเพราะว่าภาพ ชัดเจนนะฮะ ตัวนี้นะครับก็เป็นฉบับนะครับมาตัวอย่างนะครับโดยตรงเลยนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ดูปกนะครับ ธรรมดาไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูปกการกุศลกันบ้างนะฮะคุณผู้ชม สำหรับปกการกุศลนะครับ ภาพที่เห็นชัดเจนเลยนะฮะก็คือ มีในส่วนของนะครับเป็นคุณ หมอนะฮะ ที่ชัดเจนนะครับก็คือคุณหมอ นะครับก็คือเด่น ก็คือ78ต่อมานะฮะก็จะเป็นเด่นรอง ก็คือ76 76นะครับถ้าสลับก็คือออกมาในงวดนี้นะในงวดเมื่อกี้นะครับถัดไป นะครับก็คือ67แล้วก็92แล้วก็22 97 14แล้วก็489ก็นะครับจะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเลขของ คุณหมอนะครับ เอา มาดูในส่วนของพยาบาลกันบ้างนะฮะ สำหรับพยาบาลนะฮะ ก็จะมีในส่วนของเด่น ก็คือ03นะฮะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของเด่นรองขอติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเสนอในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ